I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลรั้งไม่หยุดบุกขยี้เวสต์แฮม 3-1 ขึ้นที่ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีก หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับบุกมาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้3-1 เก็บ 3 คะแนนล้ำค่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยการแข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาคู่ที่น่าสนใจขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมรับมือการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน โดยลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไปได้3-1นะครับจากการยิงของโมฮาเหม็ดซาลาห์2ประตูและจอร์จินโญ่ วายนัลดุม ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไล่ตามมาเป็น3-1จาก ลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เป็นเกร็กสตอร์สันยิงเข้าไป ส่วนผลคู่อื่นนะครับเลสเตอร์ซิตี้แพ้กับลีดส์ยูไนเต็ด1-3ไบรตันชนะท็อตแนมสเปอร์1-0นะครับเชลซีชนะเบอร์ลี่2-0นะครับโอ้โห เราไปสรุปผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับโอ้เป็นวันดีจริงๆนะฮะเพราะสะดุดกันหลายทีมนะทีมใหญ่ๆส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราสามารถเก็บ3คะแนนสำคัญล้ำค่าไว้ได้นะครับไปดูสถานการณ์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะฮะ โดยอันดับที่1นะครับจ่าฝูงยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแข่งไป 20 เกมมี 44 แต้มอันดับที่2นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไป 21 เกมมี 41 แต้มส่วนลิเวอร์พูลของเราพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่3นะครับแข่งไป 21 เกมเท่ากันกับแมนยูมี 40 แต้มซึ่งตามหลังแมนยูแต้มเดียวอันดับที่4เลสเตอร์ซิตี้นะฮะแข่ง 21 เกมนะฮะมี 39 แต้มในส่วนของโซนตกชั้นนะครับอันดับที่ 18 ฟูลแลมนะครับแข่ง 20 เกมมีเพียงแค่ 14 แต้มอันดับที่ 19 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแข่งไป 21 เกมมี 12 แต้มส่วนอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 21 เกมมีเพียง 8 แต้ม ก็ทีมใหญ่ๆนะฮะก็ทำแต้มหลุดมือกันเยอะเลยทีเดียวไล่ตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้สเปอร์นะฮะ แล้วก็ลิเวอร์พูลก็มาตัดขาเวสต์แฮมอีกนะครับฉะนั้นแล้วโอ้โหลุ้นกันมันจริงๆนะฮะสถานการณ์พรีเมียร์ลีกล่าสุดณตอนนี้นะครับจวดอีลีพ่อแม่พี่น้อง ฟอร์มดีอะไรก็สีชมพูเจอร์เก้นคล็อปเผยมุกฮาเจมส์มิลเนอร์อัมแฮนเดอร์สัน มุกตลกเจมส์มิลเนอร์เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยเกี่ยวกับมุกตลกของเจมส์มิลเนอร์ในเกมที่หงส์แดงชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมกล่าวติดตลกทำเอานักข่าวอมยิ้มกันทั้งงานเกี่ยวกับเรื่องที่ต้นสังกัดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเบนสเตวี่กองหลังเบรสตันนอร์เดน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องขำๆในทัพหงส์แดงหลังแมตช์ที่พวกเขาบุกไล่ทุบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด3-1ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาเกมนี้นายใหญ่เลือดดอยช์ต้องปวดเศียรเวียนเกล้ากับปัญหานักเตะบาดเจ็บโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพราะพวกเขาไม่มีทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสขณะที่ฟาบิโญกองกลางชาวบราซิเลียนต้องถอยลงมาเยี่ยมประจำการกองหลังชั่วคราวและดันมีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับเจโอมาติฟที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงานเช่นเดียวกันส่งผลให้ในแมตช์นี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปต้องใช้งานจอร์แดนแฮนสันจับคู่กับนาทีนี่ฟิลิปและงานนี้กัปตันเฮนโดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถรับมือกับเกมบุกของเวสต์แฮมได้อย่างสุดยอดทำให้เจมส์มิลเนอร์เพื่อนร่วมทีมต้องตะโกนแซวซึ่งเรียกเสียงฮือฮาให้กับผู้เล่นและโค้ชที่อยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเลยทีเดียว โดยเจอร์เก้นเปิดเผยว่าผมพูดมาตลอดว่าทุกอย่างจะต้องสมเหตุสมผลแต่ในเวลานี้แนทฟิลิปเล่นได้ดีเยี่ยมส่วนเจมส์มิลเนอร์เขาตะโกนไปที่เฮนโดจอร์แดนแฮนเดอร์สันว่า นายเล่นดีแบบนี้ระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะถ้านายยังเล่นได้แบบนี้นายจะถูกจับไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตลอดช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลในอาชีพของนาย เราพยายามแก้ไขสถานการณ์ของเราอยู่เสมอถ้าเราทำเรื่องนี้ได้อ๋อผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้าไม่ได้แน่นอนว่าเราคงจะต้องเล่นเหมือนอย่างที่เราแสดงให้เห็นถึงในค่ำคืนนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมเจอร์เก้นคล็อปกล่าว ส่วนเรื่องที่หงส์แดงมีรายงานว่าบรรลุข้อตกลงคว้าเบนเดวี่กองหลังฟอร์มดีจากเบรสตันนอร์ทเอนในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดพ่อค้าแข้งในฤดูกาลนี้แล้วนั้นเรื่องนี้เจอร์เก้นคล็อปตอบแบบอารมณ์ดีว่า เบนเดวี่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เหรอไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เบนเดวี่ว่าที่กองหลังใหม่ลิเวอร์พูลเขาคือใคร ลิเวอร์พูลนะครับยินดีที่จะควักเงินจำนวน2ล้านปอนด์เท่านั้นหรือประมาณ76ล้านบาทเพื่อเป็นค่าเสียหายกับเบรสตันนอร์ทเอนในการคว้าตัวเบนเดวี่กองหลังฝีเท้าดีมาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ การคว้าตัวเบนเดวี่นะครับมาร่วมทีมนอกจากหงส์แดงจะเสียเงินไปแล้วพวกเขาก็ยังต้องส่งเชฟฟานเดเบอร์ปากกาหลังดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ไปเล่นแบบยืมตัวกับเบรสตันนอร์ทเอนโดยงานนี้การที่ลิเวอร์พูลได้ตัวดาวเตะในวัย 25 ปีมาร่วมทีมน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาเซนเตอร์แบ็กบาดเจ็บได้เป็นอย่างดี เบนเดวี่คือใคร เบนเดวี่นะครับถือเป็นนักเตะประสบการณ์สูงในวัยเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นโดยเขาลงเล่นในเกมลีกให้กับต้นสังกัดมาแล้วถึง 135 แมตช์และยังลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ฤดูกาล 2017-2018 ซึ่งถือเป็นผู้เล่นที่เปรสตันไม่สามารถขายได้เลย ดาวเตะลิเวอร์พูลดีมีสัญญาเหลืออยู่กับเบรสตันนอร์ทเอนเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นและเจ้าตัวปฏิเสธโอกาสที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่กับต้นสังกัดต่อไปเนื่องจากเขามองหาโอกาสที่จะได้เล่นกับทีมชั้นนำในลีกสูงสุด เดวี่เพิ่งจะปิดฉากการเจอกับกาโจเชลติก โดยในเวลานั้นนิวส์เลนนอนผู้จัดการทีมหมาลายเขียวขาวมั่นใจว่าจะได้เลนเซ็นของนักเตะเพื่อที่ดึงตัวเข้ามาช่วยเกมรับของทีมก่อนถึงเส้นตายในตลาดปิดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวนี้ในวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ สุดท้ายดูเหมือนฝันของเลนนอนและสาวกกาสโคเชลติกต้องมาลายหายสิ้นไปนะครับเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลเดินเครื่องตัดหน้าคว้าตัวเดวี่ไปช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตเกมรับที่กำลังย่ำแย่อยู่เนื่องจากขาดเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญเพราะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ทำไมลิเวอร์พูลต้องเซ็นสัญญากองหลัง ปัญหาของเซนเตอร์แบ็กนะครับคือปัญหาใหญ่และปัญหาแรกที่ลิเวอร์พูลต้องปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะครับเพราะล่าสุดฟาบิโยและโจเอลมาติปก็มีชื่อเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้เดี้ยงของทีมและนั่นคือเหตุผลที่เจอร์เก้นคล็อปต้องหากำลังเสริมในการรับมือกับเกมรับ จะว่าไปแล้วนะครับเดอะเรดประสบปัญหาเรื่องนักเตะที่บาดเจ็บหนักมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี้เริ่มจากเวอร์กิลฟานไอส์โจโกเมสส่งผลให้ต้องใช้งานเฟอร์มิโยจากบุกกับมาติปบางแกมแต่ดาวเตะแคมรูนก็มาเจอโรคเลี่ยงเล่นงานซะเอกก็เลยต้องใช้จอร์แดนแฮร์ริสันไปยืนเป็นกองหลังกระนั้นในเกมล่าสุดพบกับเวสต์แฮมพวกเขาก็เจอวิกฤตฟาบิโยกับมาติปบาดเจ็บพร้อมกันนั่นหมายความว่าเจอร์เก้นคล็อปเหลือเซนแบ็กตามธรรมชาติแค่แนทเทนฟิลิปกับลีสวิลเลียมด้วยสาเหตุนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันจึงต้องใช้งานเฮนโดไปยืนคู่เป็นเซนเตอร์แบ็กกับน้องแนท แม้ว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีแต่หากมองจากความเป็นจริงแนวรุกของขุนค้อนก็ไม่ได้น่ากลัวจนต้องออกแรงเหนื่อยอะไรมากนัก ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ซื้อกองหลังใหม่จำเป็นจะต้องหาเซนเตอร์แบ็กอาชีพมาช่วยทีมด้วยเหตุผลนี้หวยก็เลยไปออกที่เบนเดวี่ซึ่งมีประสบการณ์และลงเล่นชุดใหญ่ให้กับเปรสตันนอร์ทเอนด์อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญยังเป็นนักเตะที่เล่นแบ็กซ้ายได้ดีด้วย สไตล์การเล่นของเบนเดวี่เป็นแบบไหน ด้วยความสูง 6 ฟุต 1 นิ้วหรือประมาณ 185 เซนติเมตร ก็ต้องบอกว่าเบนเดวี่ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่มีรูปร่างใหญ่โตอะไร หากเปรียบเทียบกับบรรดากองหลังในลีกเมืองผู้ดีที่มีสภาพร่างกายทั้งใหญ่ทั้งหนา เหมาะกับการประทะหนัก อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ถูกชดเชยด้วยศักยภาพอื่นในตัวของเดวี่สิ่งแรกก็คือความสามารถในการลากบอลจากแดนหลังขึ้นไปแดนหน้า เขามีองค์ประกอบของการเป็นเซนเตอร์แบ็กสมัยใหม่ พร้อมทั้งมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและเล่นนิ่งๆเวลาที่ลำเลียงบอลขึ้นมาจากแดนหลัง รวมทั้งการเปิดบอลยาว นอกจากนี้เดวี่ยังมีการผ่านบอลที่ชันฉลาดหลักแหลม ซึ่งสิ่งนี้สาวก The Kop มักจะเห็นเป็นประจำจากกองหลังของพวกเขาอย่างเช่นฟานไดส์และมาติปเป็นต้น ในส่วนของร่างกายแม้จะไม่ได้ตัวใหญ่ แต่เขาก็ใช้ร่างกายที่ยอดเยี่ยม สามารถรับมือกับพวกกองหน้ายักษ์ใหญ่ได้อย่างสบายๆ เดวี่ไม่มีปัญหาในการจัดการกับพวกแนวรุกตัวใหญ่ โดยนักเตะนะครับใช้วิธีอ่านเกมที่เฉียบคมและฉลาดในการใช้ร่างกาย แม้ว่าจะเสียเปรียบก็ตาม ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เขาสามารถแย่งบอลจากกองหน้าคู่แข่งได้ตลอดแม้จะเป็นรองเรื่องรูปร่างก็ตามนะครับ 2 ล้านปอนด์ที่ต้องจ่ายไปศูนย์เปล่าหรือไม่ แม้ว่าเดวี่จะไม่เคยสัมผัสเกมที่อยู่สูงกว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ตาม แต่ความสามารถของเขาก็ทำให้ลิเวอร์พูลค่อนข้างประทับใจ โดยเฉพาะเรื่องความเร็ว และการลากบอลจากแดนหลังขึ้นไปหน้า รวมทั้งยังสามารถยืนตำแหน่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายได้ดี หรือแบ็กซ้ายก็ได้ ค่าตัวแค่ 2 ล้านปอนด์นะครับราว 76 ล้านบาท กับซื้อมาเพื่อแก้ไขในยามที่ฟานไดค์กับโจโกเมสรักษาอาการบาดเจ็บ มันจะคุ้มค่าไหม นี่คือคำถามของเหล่าสาวก The Kop อาจจะตั้งข้อสงสัยเอาไว้ เพราะถ้าหากทั้งสองคนกลับมาเดวี่ก็คงต้องเป็นแค่ยางอะไหล่เท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของนักเตะต้องบอกเลยครับว่าเม็ดเงินเพียงแค่ 2 ล้านปอนด์ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวจริงๆ เพราะอย่าลืมว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของหงแดงมีปัญหา อาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยมาก การมีเดวี่เป็นกำลังเสริมก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมแล้ว ขณะเดียวกันเมื่อนักเตะได้ชื่อว่าเคยผ่านประสบการณ์ในการค้าแข้งที่แอนฟิลด์ไปแล้ว หากในอนาคตเบนส์เดวี่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเดอะเรดสามารถขายเขาออกมาด้วยสนนราคาที่มากกว่า 2 ล้านปอนด์ก็เป็นได้ ฉะนั้นนะครับดีลนี้มีแต่ได้กับได้ ก็รอชมนะฮะนักเตะ คนใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับน่าจะได้ลงแน่นอนนะครับเพราะช่วงนี้กองหลังบาดเจ็บเยอะนะฮะและแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอกันคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ